ก็ยัง ไม่ค่อยจะเห็น หรือไม่เคยเห็นหรือ ยังคงไม่มีหน่วยงานใด ออกมาให้ความรู้ คนส่วนใหญ่ที่ทำการปลูก พืช เป็นหลักนะครับและ คนที่ทำการ เพาะปลูก อะไรต่างๆก็แล้วแต่ยัง ไม่ค่อยที่จะขวนขวายหาความรู้และยังไม่รู้สึกตัว นะว่าเรามาไกลกัน ขนาดไหน นะครับ ในโลกปัจจุบันที่อะไรต่างๆแย่ลงทั้งหมดนะครับต้องใช้คำว่าแย่ลงทั้งหมด เราจะ มามองว่าเงินเป็นสิ่งมั่นคงไม่ได้แล้วนะครับแต่ เรายังต้องใช้เงินอยู่นะครับ เราไม่ปฏิเสธการใช้เงินเนาะ แต่ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดมากกว่าเงินคือ เรื่องของ ปัจจัยที่ทำให้เรา พึ่งพากันได้นะ ปัจจัยที่เป็นของจริงที่ยิ่งกว่าเงิน จริงๆผมไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นเกษตรกรและผมไม่อยากเป็นเกษตรกร ผมไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะต้องมาเป็นเกษตรกรไม่เลย ผมอยากเป็นคนหนึ่งที่ทำอะไรต่างๆที่ มัน เป็นสิ่งที่มั่นคงที่สุดและก็พึ่งพาตัวเอง ได้ที่สุด อย่างถูกต้อง และเป็นธรรมมากที่สุดนะ จริงๆหลายคนที่รู้จักผมอาจจะมองว่าผมเสียสติไปแล้วก็ได้ ซึ่งผมคิดต่างแหกคอกออกจากทุกคนไปโดยสิ้นเชิงมากแต่ผมกลับไปเจอ เพื่อนฝูงไปเจอคนที่คิดแบบเดียวกับผมแล้วก็ทำแบบเดียวกับผมทำซะยิ่งกว่าผมจนประสบความสำเร็จ ก้าวหน้าไปถึง จุดที่ดีจุดที่มั่นคงจริงๆแล้วได้ ดังนั้นมันก็ยิ่งทำให้ ผมเอง รู้สึกว่าผมคิดถูก และ เห็นหลายๆคนที่ทำผิดมาโดยตลอดแต่ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวครับ ไม่รู้ตัว นี่ไม่ได้ มาตำหนิแล้วว่าให้ตัวเองถูกต้องไม่ใช่นะครับแต่ อยากให้ทุกคนคิดจริงๆนะครับบางที น้ำตาแทบไหลนะครับมันเป็นความทุกข์มหันต์เลยก็ว่าได้นะครับ อย่าง คำว่าเกษตรกรชาวสวนทั้งหมดที่ทำนะ แทบจะไม่เห็นใคร มาอธิบายหรือว่ามาสอน เรื่องของ ให้ความรู้เกี่ยวกับ กระบวนการทำงานของพืช ว่ามันกินอาหารอย่างไรมัน อะไรยังไง ต้องรักษายังไงต้องห่มดินยังไงต้อง เลี้ยงดินให้ดินไปเลี้ยงต้นไม้อย่างไรมันไม่มีนะครับ มีแต่ โฆษณาขายปุ๋ยขายยานะครับอบรมเสร็จพากันไปอบรมอันนั้นนี่เนี่ยเสร็จแล้วก็ สุดท้าย ท้ายอบรมก็ขายปุ๋ยขายยาขายไอ้พวกเคมีภัณฑ์ทั้งหลายนะครับโฆษณาว่าอันนั้นดีหน่อยอันนี้ดีหน่อย ปรับเปลี่ยนตัวยาอันนั้นหน่อยนี่หน่อยแล้วก็เปลี่ยนชื่อผลิตภัณฑ์ใหม่เพิ่มราคาขายใหม่ ก็ทำแบบนี้เรื่อยๆครับให้คนใช้พวกเราก็หลงไปซื้อมานะครับแต่ ไม่มีใครสอนเลยว่าให้ เลี้ยงดินให้ดินไปเลี้ยงพืชกระบวนการ ในการเติบโตของพืช พืชกินอาหารอย่างไรไม่เคยมีใครคุยถึงเรื่องของจุลินทรีย์ ในดินจุลินทรีย์หน้าดินพืชกินอาหารบริเวณ หน้าดินมีรากฝอยหาอาหารมีจุลินทรีย์ อยู่ที่ ปลายรากนะครับจุลินทรีย์ในดินป้อนอาหารให้กัน กระบวนการทำงานพวกนี้ไม่เคยมีนะครับไม่เคยมีแทบจะไม่เห็นเลย ในหน่วยงานทั้งหลายมีแต่พากันไป บางทีก็อบรมเข้าคอร์สอะไรก็ขายผลิตภัณฑ์ให้กันนะครับชวนกันไปทำกลุ่มทำอะไรก็ ทุกอย่างทำแล้วเอาเงินเป็นที่ตั้งทั้งหมดนะครับโดยเงินนี่เป็นอะไรที่อ่อนแอที่สุดนะครับ เมื่อก่อนเงิน5บาทเมื่อก่อนกับเงิน5บาทปัจจุบันไม่เท่ากันนะครับมูลค่าไม่เท่ากันเลยสักนิดนะอยากให้คิดเราจะไปพึ่งพาเงินอย่างเดียวไม่ได้หรือว่าเราจะชวนกัน ทำงานให้หนักขึ้นหาเงินให้เยอะขึ้นและใช้จ่ายให้เยอะขึ้น มีเวลาเป็นของตัวเองน้อยลงใช้เวลาในการทำงานให้มากขึ้นทำงานให้หนักขึ้นหาเงินเพิ่มขึ้นเยอะๆแล้ววิ่งตามแล้วสุดท้ายก็ โอ้ยมันจะล่มสลายไปทั้งหมดจริงๆนะครับถ้าทำอย่างนั้นนะ การ ห่มดินการรักษาดินอะไรต่างๆให้พืชผมยังไม่เคยเห็นใครจริงๆนะครับ และทุกคนก็ยังคงเข้าใจว่าการปลูกเพื่อขายน่ะเป็น สิ่งที่จะต้องทำจริงๆมาถึงจุดนี้ไม่ใช่นะครับการทำเพื่อขายจริงๆต้องลงทุนสูงขึ้นทุกปีนะครับเคมีภัณฑ์ผลิตภัณฑ์อะไรสูงขึ้นทุกปี แล้วยิ่งใช้ พื้นดินต้นไม้ยิ่งโทรมยิ่งเสียยิ่งเสื่อมขึ้นทุกปีนะครับเราจะต้องเพิ่มปริมาณการใช้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายแล้วมันจะ ดินมันจะตายมันจะปลูกอะไรไม่ได้เลยจริงๆนะครับ นี่คือสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจนะครับ แล้ว เราจะต้องใช้ปริมาณเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับและผลผลิตที่ได้ อย่างผลผลิตทางการเกษตรนะครับซึ่งเราไม่ได้ทำกินนะครับอย่างผลไม้ต่างๆเราไม่ได้กินผลไม้เป็นอาหารเป็นหลักนะครับเราทำเพื่อขายแล้วเราเอาเงินที่ขายนั้นมาซื้อกินทำไมเราต้องทำวกไปวนมาอย่างเงี้ยครับทำไมเราไม่ปลูกแล้วกินเองเลยนะ เราทำเพื่อขายขายเสร็จได้ตังค์มาเอาตังค์ไปซื้อกิน ถ้าไม่มีตังค์มาทำเป็นต้นทุนเราก็ไปกู้ตังค์มาทำอย่างเงี้ยครับ ไปกู้เงินมาเราก็เป็นทุกข์อีกอ่ะนี่คือทุกข์ที่หนึ่งของโลกนะครับ ราคาผลผลิต ถ้าสมมุติว่าปีไหน ผลผลิตไม่มี มีน้อย ราคามันก็จะแพงครับ ถ้าปีไหนผลผลิตมีเยอะ ฝนตกดีน้ำดีอะไรดี ราคาก็จะต่ำหวบหาบครับ ก็จะมาประท้วงมาทำอะไรกันอีก นี่คือความอ่อนแอที่สุดที่เรา พึ่งตัวเองไม่ได้สักนิดนะครับ แล้วเกิดปัญหาเกิดอะไรกันอีก นะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ สุดท้ายแล้วก็ มาถามหาแต่ ไปเข้าคอร์สอบรมไป ทำการ รวมกลุ่มอะไรต่างๆ ก็จะถามว่าเขาแจกเงินไหม เขาแจกเขาอะไรกันไหม ทำไมเรามาถึงจุดที่เราอ่อนแอกันมากนะครับ เราต้อง สุดท้ายก็มาถามว่าแจกเงินเขาแจกกันเท่าไหร่ แจกกันมีแต่การรอคอยครับ ไม่ โอ้ย เราเป็นคนบรรพบุรุษเรามาตั้ง หลายพันปีนะครับ มาถึงยุคนี้เราทำลายทุกอย่างทิ้งหมดเลยครับ แล้วเรา อ่อนแอมากนะครับ เรากลายเป็น มนุษย์เรากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอมากนะครับ โอ้ย เรามากันไกลมากนะครับ ไอ้พวก เคมีภัณฑ์ทั้งหลายที่เราซื้อมาใช้นะ ไอ้พวกที่เป็นเจ้าของหรือว่าทำขายพวกเนี้ยนะ มันไม่จำเป็นจะต้องมามีที่ดินไม่ต้องมาตากแดดไม่ต้องมาลงแรงทำอะไรหนักเหมือนเราที่เรา ทำอยู่มันไม่ต้องทำนะแต่เพียงแต่ว่ามัน ทำผลิตภัณฑ์โง่ๆอะไรมาไม่รู้นะมาให้เราใช้เราก็เอาเงินที่เราหาได้แบบยากเย็นไปแลกซื้อมันมานะครับ แล้วเอามาใช้อีกมันก็ทำลายทั้งตัวเองทำลายสุขภาพทำลายดินทำลายทุกอย่าง แล้วส่งเหมือนเราส่งสวยให้เขาทุกปีอันนี้นี่เรายังคิดไม่ได้นะครับ นะ โอ้ยบางทีมันทุกข์ใจมากนะครับผม นี่บางที จะต้อง สงบอารมณ์ตัวเองหรือว่าบอกตัวเองคุยกับตัวเองอยู่ เรื่อยๆนะครับ แต่ผมดีใจนะผมดีใจที่ผมได้เข้าถึงมา เข้าใจในเรื่องพวกนี้แล้วผมก็จะพยายามทำของตัวเองให้ดีที่สุด นะครับ โอ้ยนะ ก็เอาไว้ โอกาสหน้าเรามาคุย กันใหม่แล้วกันนะครับ